เป็นคนอารมณ์ดีผู้ชายชอบจีบเยอะ ทั้งโรงเรียนทั้งชั้นมี 75 คนก็ชอบเราไปแล้ว 73 แป๊บหนึ่งนะ ส่งบีบีแป๊บ ถึงแล้ว คิดถึง จุ๊บจุ๊บจุบุจุบุฮ่า อยู่ที่นี่ก็ร่าเริงดีเพื่อนๆก็เยอะ แต่จะคบใครต้องเลือกนะ จะคบสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ เราต้องเลือกเพื่อนที่ขี้เหร่กว่าเรา และเราจะดูสวยที่สุดในกลุ่ม <laughs> คุณแม่คุณพ่อไม่ได้หนักใจนะมาเรียนที่นี่ คุณพ่อคุณแม่ไว้ใจ ถามว่าเรียนเก่งไหมคือ คุณแม่บอกว่าไม่ต้องตั้งใจเรียนให้เรียนดีขนาดนั้นก็ได้ เอาแค่จบ ไม่ต้องคิดว่าต้องทำงาน หาผัวรวยให้เขาเลี้ยง มีผู้ชายแอบชอบส่งจดหมายมา เดี๋ยวลองอ่านแป๊บนึงนะ ใครนะ
ยิ้มก่อนอ่าน ตาหวานก่อนเปิด ยิ้มเสียเถิด แล้วไปเกิดใหม่
หยิบผิดซองแล้วมั้งเนี่ย มีคนส่งมา ต้องเป็นผู้ชายที่เราแอบชอบแน่ๆเลย
กราบเท้าคนที่ผมรัก ก่อนอื่นถ้าผมมีโอกาสผมจะบวชให้คุณ ผมยอมรับตามตรงว่าผมประทับใจตัวคุณมาก คุณ ไม่เหมือนมนุษย์ เธอเป็นมนุษย์ที่สวยงามมาก ฉันคิดนะว่าบ้านเธอต้องอยู่บนฟ้า เพราะเธอคือ ก้อนเมฆ เลือดไม่สามารถจะสูบฉีดเข้าหัวใจฉันได้ เพราะในหัวใจฉันมีแต่คุณ คุณเป็นดังแรงเสียดทานในใจ
โอ้โห มันเสียดยังไงวะเนี่ย
เป็นดังตัวคูณร่วมน้อยที่ผมเฝ้าคอยจะร่วมหารร่วมมาก คุณครับ ถ้าคุณไม่รังเกียจ ผมอยากจะขอยกกำลังสองหัวใจไปให้คุณ ถึงแม้ความรักไม่ใช่สมการที่มีเลขหารลงตัว แต่ผม จะรักคุณเท่า infinity เพราะใจดวงนี้
โอ้
มีแต่คุณ สุดท้ายนี้ ผมขอคุณพระศรีรัตนตรัย เสาหลักเมืองทุกๆจังหวัด จงดลบันดาลให้คุณมีแต่ความสุข มีสุขภาพแข็งแรง รักนะ ลงชื่อ ปาร์คทางชัย